พี่เจี๊ยบ
ครับ
ชวนชิมวันนี้พามาไปไหนเนี่ย
พามาดูลำโมไซค์
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเอามอไซค์มานี่คือจะพาหนูไปไหน
ไม่ได้พาไปไหนพามาที่นี่
ฮะ
ฮะทำไมล่ะก็มันอยู่ที่นี่ก็ต้องมาที่นี่สิ
ก็ร้านขายมอเตอร์ไซค์เขาจะมีอาหารขายได้ยังไง
มันไม่ใช่ร้านขายมอเตอร์ไซค์มันคือ shop มอเตอร์ไซค์ของกลุ่มบูโซนเขา
แล้วเขามีอาหารอยู่ที่นี่
ใช่วันนี้จะพามากินท่อไอเสียว้าย
เฮ้ยไม่ใช่
บ้าไงใครจะกินท่อไอเสียเขาอมเล่น
วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ร้าน IL Garage นั่นเองค่ะไม่ใช่ร้านที่ขายมอเตอร์ไซค์แต่อย่างใดแต่วันนี้ที่
นั่นเลยครับ นะ
IL Garage เขามีอาหารอร่อยอยู่ด้วยงั้นเดี๋ยวเราไปข้างในกันดีกว่าค่ะกับร้าน IL Garage ไปดูกันว่าข้างในมีอะไรให้เราทานกันบ้างค่ะ
ครับ เชิญเลยครับรถสวยๆอย่างนั้นเลยนะ
เอออยากได้ใช่ไหม
น่าขโมยใช่
น่าขโมย
ช่วงอร่อยชวนชิมสนับสนุนโดยหอมเข้มข้นต้องซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์
Come on, come on, come over. Baby, we don't need no reason why. Come on, come on.
เอาละครับวันนี้นะฮะผมเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะฮะที่มาเยี่ยมเยียนกลุ่มเพื่อนฝูงกันละกันนะฮะเป็น shop เพื่อนฝูงว่างั้นเถอะของบูโซนนะครับคุณผู้ชมครับตอนนี้เจ๊ยบนั่งอยู่กับพี่วุฒิครับสวัสดีคร
อ่า สวัสดีคั่ะ
บนะฮะแนะนำให้รู้จักน้องสาวผมด้วยครับพี่วุฒิครับนะฮะ
ครับสวัสดีครับ
ไม่ไง
ร้านนี้เกิดขึ้นได้ยังไงครับ
คือพวกเราเป็นขับมอเตอร์ไซค์บูโซนไรเดอร์นะครับเราขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ขี่ไปร้านนู้นร้านนี้นี่เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะทำขับของเราเอง
ครับ ครับ อ่าฮะ
อ๋อ
นะครับโดยให้เป็นที่นัดพบของเราเอง เราต้องเรียกว่าที่นี่เป็นเป็น Il Garage นะครับ
ยูกะหลาดแปลว่าอะไร
ยูกาลาช
Il Garage Il ก็เราก็เหมือนกับภาษาอิตาลี
อืมอืม
Il ก็คือ the นะครับ the คือ
ครับผม
อ๋อ
Il ก็ the Garage อะไรอย่างเงี้ยนะ
ยูกะหลาด
คล้ายๆแบบ
อืมอืม
ใช่ครับเป็นชื่อเฉพาะครับ
นั้นคือเป็นชื่อเฉพาะนอกจากบริเวณนี้เนี่ยนะคะที่เราเห็นเป็นแหล่งนัดพบแล้วที่นี่มีแบบว่าโซนกาแฟโซนอาหาร
เรา ชื่อแกนจิโอนะครับ
แกน
แกจิโอ
เป็นร้านอาหาร
ชิโอ
อิตาเลียน
อิตาเลียนกับไทยฟิวชั่น
อ่า
เหมือนเหมือนที่โต๊ะเราตรงนี้ก็คือเป็นห้องอาหารจากข้างบน
อาหารเขาเวิร์
ใช่ครับ
มา
คือพวกเรากินง่ายนะฮะ
ชิมเลยไหมเอาอะไรพี่พี่เจ๊ว่าอยากได้อยาก
พิซซ่าก่อนเลยไหมง่ายๆเลย biker ต้องกินพิซซ่า
พิซซ่าก่อนเลยอันนี้เป็นพิซซ่าอะไรคะ
พิซซ่า pepper โรตีนะครับ
pepper โรตีโอ้ยเขาเป็นแป้งโรตี
เอ้ย เออเหรอมันมันไม่ใช่สไตล์อิตาเลียนเป็นแป้งบางอย่างนี้เหรอ
แป้งโรตี แป้งโรตี
ครับ
อันนี้เป็นแป้งโรตีต
ครับ
ีขึ้นมาเองหล่อขึ้นมาเอง
ครับ
นะฮะยิงดอกเอง
ไม่ใช่
<laughs> อันนี้ Parma ham ใช่ไหม
บ้าเป็นเปปเปอโรนี่
หืม
เปปเปอโรนี่
อ๋อ
จะบอกว่าอร่อยชีสตุ้มอันเนี้ยมันเหมือนแป้งพิซซ่าแหละแต่ว่ามันบาง
มันจะกรุบกรอบเนื้อแป้งโรตีมันจะเคี้ยวขาดเลยฮะมันก็ได้ความมันความหวานของเนื้อแป้งอย่างนี้มีกี่หน้าตาอยู่
อืม
โอ้มีมีหลายหน้าตาเลยครับทำทำได้เยอะเลยครับ
อือฮึ มีหลายรสชาติหลายหน้าตาสั่งเลยแนะนำอร่อยแน่ครับ
พริกหวาน อืม
มาต่อเลยนะฮะ อันนี้ดีกว่า
นี่ดีกว่า
แซลมอนแซบครับก็เป็นรส
เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ด
ครับแต่รสชาติจะกลมกล่อมครับผม
ปกติ จะไม่ปี๊ดปัดนะ
ใช่ครับใช่ครับ
เผ็ดนะแต่ไม่ได้ขนาดที่เราเห็นขนาดเนี้ยเขามีการใส่ตัวกระเทียมกินเข้าไปคือมันมีกลิ่นกระเทียมมีความหอม
นอกจากกระเทียมนะครับเราก็มีมะเขือเทศเข้าไปนะฮะและแถมให้ด้วยนี่เพิ่มกลิ่นนะฮะหอมด้วยผักชีของไทยนี่แหละ
ใช่มะเขือเทศก็จะเปรี้ยวนิดนึง มันจะมีความเปรี้ยวนิดนิดมีความเค็มหน่อยๆเลิศเลยอร่อยมากอยากกินอะไรอีกอยากกินอะไรอีก
นะฮะ เออนะ สดๆมาได้เลยสปาเกตตี้ไหมก่อนที่จะไปไทย
สปาเกตตี้ก็ได้
สปาเกตตี้ทะเลแซ่บนะครับ
คือดูจากสีแล้วคือเขามีการใส่ตัวพริกไทยเป็นเม็ดๆมาให้ดูด้วยพริกไทยอ่อนอะไรอย่างเงี้ยพริกไทยสด
พริกไทยสด ไป
แล้วก็ใส่เป็นทะเลใช่ไหมคะ
ครับ
คือถ้าเกิดว่าใครชอบรสชาติแซ่บๆอ่ะตัวเนี้ยเหมาะมากๆนะคะแล้วเส้นเขาลวกได้กำลังดีมีความเค็มนิด
เนี่ย ไม่ใช่เผ็ดแบบในสไตล์ไทยอย่างเดียวนะฮะก็จะมีกลิ่นความหอมตลบอบอวนของ
ๆอืม คือมันเป็นกลิ่นของ
บรรยากาศของอิตาลี
ของเผ็ดจริงแซ่บจริง confirm
ไปอีกหนึ่งเมนูนะฮะ
ครับต้มยำรวมมิตรทะเลครับอันนี้
อันนี้คือต้มยำรวมมิตรทะเล
นะฮะเอาทะเลมารวมกันสดๆใหม่ๆดูของเขาคุณภาพมากเลยนะปลาหมึกกับไส้ใหญ่ๆโอ้โหน่ารักที่สุดนะน้องปาย
ใช่คือ คือชิ้นใหญ่มากจริงๆอ่ะจริงๆ คือชิ้นเขาใหญ่มากเลยอ่ะ มากจริงๆ
ใช่
เลยอ่ะเนี่ย
รสชาติต้มยำก็ครบแบบเปรี้ยวนำ
เปรี้ยวนำไม่พอนะคะมีความเผ็ด
ครับ
แล้วของทะเลเขาสดมากเลยอ่ะ
อืมแล้วก็อบอวลไปด้วยสมุนไพรไทยนะฮะใส่ครบเลยนะฮะตะข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะฮะ
อืมหอม
อือหือ
อันนี้ดีกว่า
นะฮะแบบไทยๆอีกหนึ่งเมนูครับ
ผัดฉ่ารวมมิตรทะเลนะครับ
อ่าฮะทำไมเน้นซีฟู้ดเยอะจังวันนี้พี่อ๋อ
ก็คือมีวัตถุดิบที่ดีแล้วก็เราเราขับรถขี่รถไปทานหลายๆที่มันเนี่ยเราชอบ
เราชอบเราชอบซีฟู้ด
อ่าฮะ
ใช่ครับ
อร่อยอ่ะอันนี้
หอยตัวใหญ่ๆนะฮะ
อันนี้รสชาติค่อนข้างเข้มข้นมากกินกับข้าวน่าจะน่าจะเหมาะมากอร่อยมากต้องต้องยอมรับว่าอร่อยมากทุกเมนูนะคะไม่ว่าอาหารไทยอาหารอิตาเลียนทำได้ดีมาก
ไข่ อืม
เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเป็น biker เขาชอบตะเวนชิมไปอะไรอย่างนี้แล้วก็อยากให้มารวมกลุ่มกันที่นี่ถ้าเกิดว่าใครสนใจขี่มอเตอร์ไซค์หรือว่าอยากลองมาชิมอาหารก็มาได้ที่
ครับผม
IL Garage
ต้องบอกว่าของเขานะฮะรสชาติเข้มข้นอร่อยจริงๆนะฮะในสองสไตล์นะครับแล้วก็คืออิตาเลียนด้วยแล้วก็เป็นไทยฟู้ดด้วย
ใช่อร่อยมาก อาหารไทยด้วย เปิดตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมงคะ
ใช่ครับผม ก็ตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับถึงเที่ยงคืน
คือในบริเวณของอาหารจะเปิดตั้งแต่สี่โมงเย็นถึงเที่ยงคืนแต่ถ้าเกิดว่าในโซนกาแฟล่ะคะ
อืม อู้ยาว
กาแฟเราเปิดตั้งแต่เจ็ดโมงเช้านะครับปิดประมาณทุ่มครึ่ง
โอ้
นะฮะเปิดหมดเลยนะแล้วครัวเปิดหรือยังครับตอนนี้
นี่คะอิลกาลา
อ่าครัวก็เปิดสี่โมงเย็น
ครัวเปิดเปิดเปิดแล้วใช่ไหมฮะตอนนี้ใช่ไหมฮะแต่ตอนนี้ก็เปิดอยู่ใช่ไหมฮะ
สี่โมงเย็นมาแล้วรายการเราสี่โมงครึ่งไง
ครับ
พี่ต้องเข้าครัวแล้วล่ะ <laughs> ครัวเปิดแล้วนะฮะวันนี้ดูสาธิตหนึ่งเมนู
ไป อันนี้ดีกว่าอันนี้อร่อยมาก
อะไรเธอรู้ได้ไงท่านอาจจะไปนี้ก็ได้
ผัดขี้เมา อ่ะแล้วแต่
ถ้าเสียงดังขนาดนี้ก็ต้องเป็นอันนี้นะครับ <laughs> เอาละครับเดี๋ยวเราไปดูนะฮะนั่นก็คือผัดฉ่ารวมมิตรทะเลนะฮะสูตรเด็ดจริงๆนะครับ เชิญในครัวครับ เอาละครับคุณผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูนะฮะเมนูแบบไทยๆรสแซ่บๆนะฮะนั่นก็คือซีฟู้ดนะครับเอามาผัดฉ่านะฮะและคนที่จะทำสาธิตพ่อครัวประจำร้านของเรานะฮะเชฟหนุ่มครับสวัสดีครับสวัสดีครับนะฮะพร้อมแล้วลุยได้เลยครับ
ครับสวัสดีสวัสดีครับผมครับ ครับผมทุกอย่างนี้ต้อง mix รวมกันนะครับผมเอานี้ลงนี้หมดเลยครับผม
อันนี้ก็คือเราผสมเรียบร้อยแบบนี้ครับคุณผู้ชมครับ
ครับผม ครับ
นะฮะพริกไทยกระชายนะฮะเอาละฮะหลังจากนั้นก็คือ
หรือซอสน้ำมันหอยครับ
เราปรุงให้เสร็จก่อนเลยนะฮะโดยการใส่ซอสหอยนางรม
ครับผม ครับผม
สูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์นะฮะ
ก็ลงน้ำมันนะครับ
น้ำมันนิดหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับลองลุยได้เลย
ครับผมน้ำมันหอย สุดท้ายก็ลงนี่ครับพริก แล้วก็ตามด้วยพริก
อือหือกลิ่นเจ้าพ่อคุณลุนช่องเอ้ย
แล้วก็จบแล้วครับ
อีพออีแม่
โอเคครับเลย
เอาละครับคุณผู้ชมครับทีนี้ก็เสร็จเรียบร้อยอ่าแล้วก็ตักใส่จานเลยครับ
ครับ
เอาละครับเรียบร้อยนะคุณผู้ชมครับนี่ฮะผัดฉ่ารวมมิตรทะเลนะฮะพร้อมเสิร์ฟฮะนี่ก็คือกาซิโอนะครับขึ้นมาใช้บริการได้นะครับนอกจากอาหารอิตาเลียนนะครับที่นี่ก็ยังมี อาหารไทยรสเลิศอีกด้วยขอบคุณมากๆครับพี่หนุ่มครับ
ผมสวัสดีครับผม
ขอบคุณครับ ชื่อร้านชื่อสถานที่นะฮะจริงๆที่นี่นะฮะแบ่งเป็นหลายโซนกันแล้วกันมีทั้งมุมกาแฟนะฮะอาหารอิตาเลียนอาหารไทยนะครับแล้วก็ยังมีแผนกบาร์อีกด้วยนะฮะ
ใช่ค่ะ ถูกต้องหรือว่าใครอยากเอารถมาฝากเนี่ยนะคะได้เลยมีเปิดเป็นโรงแรมด้วยนะคะมาที่นี่เลยค่ะ
ครับ โรงแรมรถ
IL Garage นะคะ
นะฮะเป็นครับ
อยู่ที่อยู่ที่ไหนเอ่ย
หน้าคอนโดนวธารานะครับถนนเลียบทางด่วนตัดเกษตรนวมินทร์
ครับผม
หรือซอยชื่อว่าประดิษฐ์มนูธรรมสามสิบสาม
ประดิษฐ์ธรรมสามสิบสาม
เอาละครับคุณผู้ชมครับถ้ามองหาร้านที่เรียกได้ว่าเป็นกันเองประทับใจนะฮะกับมีมอเตอร์ไซค์สวยๆจอดให้ชมนะฮะก็เชิญที่ นิวกาละ
อิลกาคาลาช
แล้วนี่ครับสิ่งดีๆเรามีมอบให้นะครับนั่นก็คือซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์มอบให้ทางร้านหนึ่งชุดครับผม
วันนี้เรามีของมาให้ด้วยเอามาให้คุณเป็น
เป็นอะไร
gift voucher มาแจกคุณผู้ชมยังไงดีคะพี่วุฒิ
ครับเราก็มี gift voucher ให้ห้าใบนะครับใบละ
กี่ที่ ห้าใบ
หนึ่งพัน บาท
อ่าครับผม
นะครับแจกให้กับคุณผู้ชม
คุณผู้ชมชมอยู่เยอะเลยต้องมีกติกาอะไรสักหน่อยไหม
ใช่ มีคำถามไหมคำถามไหม
คำถามเลย
คือร้านนี้เนี่ยนะคะเขาชื่อร้านว่า IL Garage คำว่า Il เป็นคำที่มาจากภาษาอะไร ง่ายมากเพราะว่าเขาขายอาหารอะไรล่ะนั่นแหละมาจากภาษานั่นแหละส่งคำตอบเข้ามานะคะในรายการของเรานะคะได้รับรางวัลไปเลยเป็น gift voucher นะคะห้ารางวัลรางวัลละ
นะฮะ
หนึ่งพัน บาทมาอันอิ่มอร่อยกับร้าน IL Garage กันค่ะ
นะฮะตอบไปเลยนะฮะสุไหงโกลกไม่ใช่นะคุณผู้ชมนะต้องตอบใหม่นะฮะ
ไม่ใช่ เอาวันนี้ขอขอบคุณพี่วุฒิมากนะคะที่มานี่แนะนำอาหารแล้วก็มาเชิญชวนพี่น้องชาว
ขอบคุณครับ
biker ให้มากินอาหารอร่อยๆกันที่นี่ด้วยขอบคุณค่
ครับผมขอบคุ
ครับยินดี
ะ
ณครับขอบคุณมากๆครับคุณผู้ชมครับเอาละครับคุณผู้ชมหมดเวลานะฮะวันนี้เราทิ้งท้ายกับร้านดีๆสถานที่สวยๆแบบนี้นะฮะกับอาหารรสเลิศนะฮะกับร้าน
ครับยินดีครับยินดีครับ
อิลกาลาชค่ะ
อิวกาลาสนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เข้าสู่เทศกาลกินเจเยาวราช ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่ถือเป็นงานสำคัญที่จัดขึ้นอย่างต่อเนื่องมาทุกปี เพื่อเป็นการเชิญชวนชาวไทยเชื้อสายจีน ให้มาร่วมกันถือศีลกินเจ สืบสานประเพณีอันดีงาม โดยงานในครั้งนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด คู่บุญบารมีมหามงคลเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปี พร้อมไฮไลท์ภายในงานกับการทำเมนูพิเศษ สุกี้ทองคำผัดแห้งในกระทะใหญ่พิเศษ ที่ทำแจกจ่ายให้กับผู้มาร่วมงานได้ชิมเป็นสิริมงคลกัน นอกจากการแสดงต่างๆ ที่ผู้ร่วมงานจะได้รับชมกันแล้ว ที่ขาดไม่ได้เลยนั้นก็คือ อาหารเจหลากหลายเมนูให้ได้เลือกซื้อหารับประทานกันภายในงาน ซึ่งในครั้งนี้ก็ต้องขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดี ผลิตภัณฑ์ตาเด็กสมบูรณ์ หนึ่งในผู้ร่วมสนับสนุนหลักที่มาเพิ่มรสชาติความอร่อยให้กับหลากหลายเมนูภายในบูธของงานทำให้ผู้ร่วมงานอิ่มอร่อย มีความสุขไปกับหลากหลายเมนูอาหารเจภายในงานอีกด้วยสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถร่วมงานประเพณีงานเจเยาวราชได้จนถึงวันที่ เก้า ตุลาคมนี้ครับ